ใช้อะไรเลยเพราะจะมีที่รองคือมันใหญ่ๆ
โอ้โห แบมือด้วยโอเคโอเค อ๋อ
คือมันมีที่รองใหญ่ๆ
อ๋อแล้วจะมีที่รองเป็นปืนใหญ่เลยเนอะ
ทุกครั้งที่คุณดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารที่บรรจุอยู่ในภาชนะพลาสติกชนิดต่างๆ คุณมั่นใจแค่ไหนว่าภาชนะที่ใช้อยู่นั้นปลอดสาร บี พี เอ หรือไม่ บี พี เอ เป็นสารเคมีที่ใช้ผสมลงในพลาสติกชนิดโพลีคาร์บอเนต เช่น ขวดนม ขวดน้ำ ขวดเพชร ทัพเพอร์แวร์ และอยู่ในวัสดุประเภทอีพ็อกซี่เรซิน เช่น เครื่องดื่มกระป๋อง และอาหารกระป๋อง ในชีวิตประจำวันของเราจึงมีโอกาสได้รับสาร บี พี เอ โดยไม่รู้ตัว สำหรับผู้ใหญ่อาจไม่น่ากังวลเท่าไหร่นัก แต่กับเด็กเล็กในช่วงวัยแรกเกิดจนถึง สาม ขวบ ที่ภูมิคุ้มกันยังไม่เข้มแข็งพอ การได้รับสารเคมีแม้เพียงน้อยนิด ก็ย่อมส่งผลร้ายต่อสุขภาพร่างกายได้
หลังจากที่มีรายงานการศึกษาวิจัยในเรื่อง ผลเสียต่อสุขภาพของ บี พี เอ ในสัตว์ทดลองแล้วเนี่ยหลายประเทศก็เริ่มมีการตระหนักกันมากขึ้นนะครับยุโรปเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่มีการยกเลิกการใช้กลุ่มยุโรปกลุ่มแคนาดาประเทศแคนาดานะครับแล้วก็ในบ้านเราเนี่ยใกล้ๆเราก็คือประเทศจีนจีนเนี่ยเขาค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องเด็กมากเพราะเขานโยบายคือเขาไม่รู้ได้คนเดียว เพราะถ้าเกิดมีสารอะไรก็ตามที่กินเข้าไปเด็กมันเพี้ยนหรือเด็กมีปัญหาด้านพัฒนาการเนี่ยเขาจะซีเรียสมากเขาจึงยกเลิกทันทีในอาเซียนเราเนี่ยที่จะเข้า เอ อี ซี นะฮะมาเลเซียยกเลิกไปแล้วเกาหลีใต้อาหรับเอมิเรตส์แอฟริกาใต้ยกเลิกไปหมด แต่บ้านเราเนี่ยผู้บริโภคยังไม่เข้าถึงข้อมูลเลย หลายคนยังไม่รู้เลยว่าไอ้ขวดนมที่เขากินเข้าไปที่เขาใช้ทุกวันนี้มันมี บี พี เอ ผสมอยู่ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันมันบริบทมันต่างกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราผมยังเห็นความจำเป็นที่เราต้องมีการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ซึ่งเราก็ มีการรณรงค์เรื่อง บี พี เอ ในขวดนมมามานานนะฮะมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะฮะแล้วก็ได้มีการเสนอจากสภาที่ปรึกษา เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับคณะทำงานคุ้มครองผู้บริโภคเสนอว่าควรจะมีการยกเลิก บี พี เอ ในขวดนมนะครับ ตั้งแต่ปี สิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะแต่ตอนนี้ทราบว่าก็ยังไม่ไม่ไปไหนยังมีการประชุมกันอยู่ โดยแม้แต่การรณรงค์ให้ติดฉลาก ว่าขวดนมนี่มี มี บี พี เอ นะให้ประชาชนได้รู้เนี่ยก็ยัง ยังทำไม่ได้เพราะว่ายัง พิจารณาไม่เสร็จสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นประเทศไทยยังมีการดำเนินการเรื่องนี้ล่าช้ามากนะครับคือตรงนี้เราก็มองว่าถ้ากลไกของราชการเนี่ยของรัฐภาครัฐยังไม่ดีพอเนี่ยเราก็ต้องมีการรณรงค์ในกลุ่มประชาชนเพื่อให้มีความรู้ความตระหนัก
มาตรการยกเลิกวัสดุปนเปื้อนสาร บี พี เอ จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ หนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย ซึ่งควรออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขให้มีความชัดเจน สอง สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ สมอ ควรกำหนดมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ มอก ให้เป็นภาคบังคับ จากเดิมที่เป็นมาตรฐานตามความสมัครใจของผู้ประกอบการ และ สาม สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือ สคบ ควรกำหนดให้ติดฉลากบนสินค้า เพื่อให้ข้อมูลแก่ประชาชน แต่ณปัจจุบันยังไม่มีหน่วยงานใดได้ดำเนินการ
ก็อย่างที่บอกว่ามันยังไม่มีมาตรการบังคับที่จะให้ผู้ประกอบการยกเลิก บี พี เอ ในขวดนมนะครับ มาตรการขนาดนี้มันก็ต้องใช้มาตรการในแง่การมาตรการทางสังคม คือให้ประชาชนเนี่ยรณรงค์ ไม่เลือกซื้อขวดนมที่มีสาร บี พี เอ ก็คือขวดนมที่ไม่ได้ทำจากพลาสติกชนิดโพลีคาร์บอเนตต้องมีการสังเกตแล้วก็ถ้ามีมาตรการทางสังคมที่เข้มแข็ง ผู้ผลิตก็น่าจะ ยกเลิกการผลิตเองไปผลิตตัวที่ปลอดภัยกว่า เบื้องต้นนะครับในในส่วนของขวดนมที่มันพบสาร บี พี เอ เนี่ยจะเป็นที่ทำจากพลาสติกโพลีคาร์บอเนตถ้าท่านไปพบป้ายเขียนว่าขวดนมนี้ผลิตจากพลาสติกชนิดโพลีคาร์บอเนตอย่าไปซื้อนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นตัวที่มีความเสี่ยงสูง ส่วนขวดนมที่ ที่ปลอดสาร บี พี เอ นี่ที่เราขายกันบ่อยที่พบเยอะเนี่ย ก็จะเป็นพลาสติกชนิดโพลีโพรพิลีน โพลีโพรพิลีนซึ่งจะมีสัญลักษณ์รีไซเคิลอยู่ที่ก้นขวดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะมีเลขห้าอยู่นะครับอันนี้จะจะพบแพร่หลายเพราะเป็นพลาสติกที่ราคาไม่แพงมากบางจังหวัดในบ้านผมเนี่ยไอ้นครพนมเนี่ย ก็ยังพบขวดนมที่มี บี พี เอ อยู่คือผลิตจากโพลีคาร์บอเนต ก็อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปตรวจดูในร้านค้าในชุมชนที่ห่างไกลก็ยังพบมากขึ้นอาจจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเราที่เรามีการรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนตรงนี้เรื่องนี้นะครับซึ่งหลายคนก็ก็ยังสงสัยว่าอันนี้เป็นเรื่องใหม่ เขาไม่รู้มาก่อน แล้วทำไมทำไมมันไม่ไม่ดีแล้วทำไมภาครัฐไม่ยกเลิกสักที ก็จะเกิดคำถามตามมานะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ทำได้ในเรื่องของการรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนนะฮะให้ประชาชนรู้จักการเลือกซื้อขวดนมที่ปลอดภัยแล้วก็มีการป้องกันในเรื่องเกี่ยวกับหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างเพื่อให้มันปลอดภัยจากสาร บี พี เอ ที่จะส่งผลถึงลูกในครรภ์ได้
จากข้อมูลการสำรวจผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายในท้องตลาด พบข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจว่า ราคาของผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสาร บี พี เอ นั้นไม่ได้แพงอย่างที่คิด นั่นหมายความว่ายังมีสินค้าทดแทนที่ผู้บริโภคสามารถซื้อหาได้ในราคาที่ไม่แตกต่างกัน แต่ปลอดภัยต่อสุขภาพมากกว่า เช่นนี้แล้วจะใช้ผลิตภัณฑ์ปนเปื้อนสารพิษไปอีกทำไม